เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่ เก้าสิบแปด สั่งสอนบ่าวทาสให้หนัก เย่หยางกับเย่ปิงรีบกลับบ้าน ตลอดรายทาง เย่หยางคิดเรื่องงานมงคล และคิดว่าตระกูลเย่อาจจัดงานแต่งงานอื่นให้เขา หรืออาจจะเป็นเย่ปิงก็ได้ มีคนมาขอนางหรือ มิฉะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าเป็นเย่ชวง น้องสาวคนเล็กหรือ มีใครมาขอนางไว้ เย่หยางไม่เคยคิดว่าเขาจะคาดผิด เมื่อกลับไปถึงบ้าน พวกเขาเข้าไปในห้องโถงใหญ่ เขาเห็นบ่าวสตรีห้าหกคนล้อมรอบหญิงงาม พวกนางทุกคนกำลังพูดบางอย่าง แต่ละคนก็ผลัดกันพูด มีผู้คุ้มกันของตระกูลเย่บางส่วน ที่มีร่างกายสูงและบึกบึน และมีบุรุษวัยกลางคนผิวขาวไร้ตำหนิ นั่งดื่มน้ำชาอยู่ข้างหน้า ลุงนั้นบ่าวชราและคนอื่นๆยืนรออย่างระแวดระวัง เย่หยางเห็นว่า ในตาของหญิงงามแดงและมีน้ำตา นางกอดลูกสาวตัวน้อยไว้แน่น พลางสั่นศีรษะต่อเนื่อง ราวกับว่าคัดค้านอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตาม นางไม่ได้พูดโต้แย้งหญิงอื่นออกมาดังๆ ทารกหญิงที่ซุกซนเป็นปกติ ขดตัวอยู่ในอ้อมกอดของหญิงงาม มองดูแล้วเห็นความหวาดกลัวในดวงตาของเธอ ทันทีที่พวกเขาเห็นเย่ปิงและเย่หยางเข้ามาข้างใน บ่าวหญิงเหล่านั้น ค่อยเงียบลงทีละคนทีละคน สีหน้าของหญิงงามเปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูมีอารมณ์เล็กน้อย แต่ดูเหมือนว่า นางจะหักห้ามความรู้สึกไว้ ไม่ยอมเผยความรู้สึกออกมา ร่างของนางสั่นขณะลุกขึ้นยืน ดวงตาของนางฉายแววของความสุขสุดจะพรรณนา นอกจากนี้ ยังดูเหมือนนางผ่อนคลายลง ราวกับปลดภาระใหญ่ในใจของนางลงได้ บุตรและธิดาของนางกลับมาถึงบ้านแล้ว ในที่สุด พวกเขาก็กลับมาบ้านอย่างปลอดภัยและแข็งแรงเป็นปกติ ถ้าเป็นวันตามปกติ นางคงจะกอดบุตรและธิดาที่เดินทางไกลกลับมาบ้านไว้แน่นแล้ว แต่ตอนนี้ หญิงงามแค่พยักหน้าและยิ้มให้เท่าที่นางจะทำได้ เสียงของนางสั่นเครือ บ่งบอกถึงอารมณ์ขณะที่พูดว่า ดีจริงๆ ที่พวกเจ้ากลับมาแล้ว ดีจริงๆ ทันทีที่ทารกหญิงเห็นหลังของเย่หยาง เธอร้องดีใจและดิ้นออกมาจากอ้อมกอดของมารดา วิ่งผ่านห้องโถงโถเข้าหาเย่หยางอย่างเต็มฝีเท้าและโดดกอดเย่หยาง มือน้อยๆของเธอกอดคอเย่หยางไว้แน่นขณะที่เธอร้องไห้ออกมาดังๆ เหมือนกับว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครปกป้องแล้วจู่ๆก็พบญาติของเธอ ลุงหนานบ่าวชราและคนอื่นๆยินดีอย่างเห็นได้ชัด รีบเข้ามารับสัมภาระจากหลังของเขาทันที มีเพียงชายวัยกลางคนผิวเนียน ที่ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรต่อการปรากฏตัวของเย่หยาง เขาไม่ได้แม้แต่จะยืน ยังคงนั่งสบายๆขณะถือถ้วยชาในมือและจิบช้าๆเมื่อเย่หยางอุ้มทารกหญิงเดินเข้ามาใกล้ บุรุษกลางคนชำเลืองมองเย่หยางด้วยหางตา แต่ก็ยังคงนั่งดื่มอย่างสบายอารมณ์ หลังจากผ่านไปนาน ในที่สุดเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งว่า ไงคุณชายสามกลับมาแล้ว เจ้ากลับมาบ้านทันเวลาพอดี ข้ามาตามคำสั่งของท่านประมุขตระกูลเพื่อแจ้งให้ท่านได้ทราบล่วงหน้า คุณชายสาม ภายในสองวัน เจ้าจะต้องพาครอบครัวทั้งหมดกลับปราสาทตระกูลเย่ นอกจากไปเคารพประมุขตระกูลและผู้อาวุโสคนอื่นๆ เจ้ายังต้องแสดงความเคารพภรรยาคนใหม่ของนายสี่อีกด้วย คุณนายสี่ผู้นี้จะเข้าร่วมกับครอบครัวของท่าน นางเป็นหญิงมั่งคั่งมาจากตระกูลเฟิงเหอหยาง อย่างไรก็ตาม การแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ในอนาคต ภรรยาหลวงของครอบครัวที่สี่จะเป็นแม่นางคนนี้ เมื่อเจ้าแสดงความเคารพต่อนางในคราวหน้า เจ้าจะต้องเรียกนางว่าแม่สี่หรือคุณนายสี่ ท่านพ่อข้าจะแต่งงานใหม่หรือ เย่ปิงเกิดจะเป็นลมเมื่อได้ยินเช่นนั้น เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เมื่อเย่หยางได้ยินข่าว เขาก็ตกใจมากเช่นกัน ด้วยความรู้สึกลางๆ เขาสามารถรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่การแต่งงานธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือการวางแผนเอาไว้ มันต้องเป็นแผนที่มีต่อครอบครัวที่สี่ แม้ว่าหญิงงามกับอาสี่จะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน พวกเขาก็ยังให้เกียรติซึ่งกันและกัน พวกเขายังมีชีวิตอยู่อย่างกลมเกลียว ไม่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น ตามบันทึกของเจ้าเด็กผู้น่าสงสาร อาสี่ของเขาไม่ใช่คนที่มีจิตใจโลเล ในทางตรงกันข้าม เขาเป็นคนดีกตัญญูต่อพ่อแม่และรักลูกๆของเขา เขาเป็นสามีที่ดีผู้ไม่เคยทะเลาะกับภรรยามานานกว่าสิบปี แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยแข็งแกร่ง และไม่อาจเทียบได้กับพี่ชายทั้งสาม แต่คุณธรรม นิสัย และทัศนคติของเขา ก็ไม่ใช่ของพวกสุภาพบุรุษจอมปลอมแน่ คนอย่างเขาจะทอดทิ้งภรรยาปัจจุบันไปคว้าคนรักอื่นได้อย่างไร เรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันแปลกจริงๆ ท่านประมุขได้ตัดสินใจ เลือกวันมงคลสมรสเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ยิ่งบุรุษผิวขาวพูดต่อไป เย่หยางก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น แต่งงานวันที่ ยี่สิบแปด หรือ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้ว ไม่มีประตู teleport จากเมืองไปชือไปปราสาทตระกูลเย่ พวกเขาอาจไปทัน ถ้าได้ควบม้าเร็ว แต่หญิงงามและหญิงตัวน้อยขี่ม้าไม่ได้ พวกนางจำเป็นจะต้องได้รถเทียมม้า หรือไม่ก็ต้องใช้เกี้ยว ซึ่งก็ไม่สามารถไปได้ทัน ดูเหมือนตระกูลเย่จะไม่ยอมให้หญิงงามได้มีโอกาสคัดค้านการแต่งงานเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเขารีบกลับมาบ้านพร้อมกับเย่ปิง ดูเหมือนเรื่องเหล่านี้จะถูกจัดการไปโดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ทำไมตระกูลเย่ถึงต่อต้านครอบครัวที่สี่มากกันเล่า ครอบครัวที่หนึ่งและที่สองกำลังมีแผนการหรือเหตุผลอันใดกันแน่ เย่หยางไม่สามารถทำความเข้าใจได้ทั้งหมด แต่เขาโกรธ เขาต้องการกลับไปปราสาทตระกูลเย่และต่อสู้ทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแม่สี่ เขาต้องการช่วยนางระบายอารมณ์กับคนเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะระบายลงกับเจ้าพวกสวะนี้แทน ถ้าเขาไม่ตอบโต้อะไรไปบ้าง เขาก็คงเป็นสวะในหมู่ขยะพวกนี้แทน แม่ข้าคือสะใภ้ที่สี่อย่างเป็นทางการตัวจริง ดังนั้นแม้นางต้องการเข้าร่วมกับครอบครัวของเรา นางก็ต้องเป็นภรรยาน้อย เจ้าจะทำให้นางเป็นภรรยาหลวงได้อย่างไรกัน ถ้าอย่างนั้น เจ้าคิดว่าแม่ของข้าเป็นผู้ใดกันแน่ เย่ปิงโกรธจัดจนหน้าซีด ไม่เพียงแม่นางจากครอบครัวเหอหยางเฟิงจะต้องการแต่งงานเข้าครอบครัวของพวกเขาเท่านั้น แต่นางยังคงต้องการเป็นภรรยาหลวงอีกหรือ นี่มันเหตุผลบ้าบออะไรกัน ถ้าพวกเขายอมให้มันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างนั้นครอบครัวที่สี่ก็จะไม่มีตำแหน่งในตระกูลอีกต่อไป เย่ปิงตัดสินใจไม่ประนีประนอมอีกต่อไป นางจะไม่ยอมทนให้ใครมารังแกครอบครัวที่สี่มากเกินไปอย่างแน่นอน แม้ว่าคุณนายเซียนจะเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์และมีคุณธรรม แต่ทุกคนรู้ดีว่าเจ้านายสีไม่มีบุตรชาย เมื่อไม่มีบุตรชาย มันก็ยากที่จะสืบสายตระกูลต่อไป ความตั้งใจของท่านประมุขตระกูล ท่านต้องการให้มีงานมงคลได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เนื่องจากเจ้านายซียังอายุไม่มาก และมีสัมผัสที่ดีกับแม่นางเฟิง มิฉะนั้นนางอาจตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรก่อนแต่งก็ได้ เรื่องอย่างนี้คงไม่ดีแน่ หากข่าวแพร่สะพัดไปสู่สาธารณชน คุณชายสามและคุณหนูเจ็ดไม่ควรเรื่องมากจนเกินไป นี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ดังนั้นพวกเจ้าคงไม่เข้าใจจริงๆ เมื่อแม่นางเฟิงเข้าร่วมตระกูลในฐานะภรรยาหลวง คุณนายเซียนก็ต้องอยู่ในฐานะภรรยาน้อย อย่างไรก็ตาม แม่นางเฟิงเป็นหญิงฉลาด มีหลักการและคุณธรรมสูงส่ง นางรู้ว่าคุณนายเซียนทำงานหนักเพื่อครอบครัวที่สี่มาหลายปีแล้ว และได้รับยกย่องว่าเป็นภรรยาที่มีคุณงามความดี นางคงทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้คุณนายเซียนไปเป็นภรรยาน้อยแน่ ก็เลยยอมให้คุณนายซีเขียนหนังสือหย่าร้างส่งไปที่บ้าน เพื่อที่ว่าแม่นางเฟิงจะได้ยินดีเรียกขานคุณนายเซียนว่าพี่ได้เต็มปาก ในอนาคต นางต้องการสร้างความกลมเกลียวให้กับครอบครัวที่สี่และแบ่งปันสามีกับคุณนายเซียนอย่างมีความสุข เต้าหญิงวัยกลางคนลุกขึ้นยืนทันที แล้วพ่นแต่คำที่ไร้สาระออกมา เราต้องขอบคุณนางจริงๆ ที่ไม่ขับมารดาข้าออกจากบ้านจริงไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่ปิงรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดทั้งที่ฟ้ายังโล่งแจ้ง มีเหตุผลเช่นนี้ด้วยหรือ นี่มันป่าเถื่อนยิ่งกว่ามนุษย์กินคน ที่อ้างว่าพวกเขายังกินไม่อิ่ม เว้นแต่จะได้กินคนสักหนึ่งเป็นร้อยเท่าเดิมไม่ใช่หรือ เย่ปิงจ้องมองบ่าวหญิงคนนั้นด้วยความโกรธ และแม่ของข้าแต่งงานกับพ่อข้าในฐานะเป็นภรรยาหลวงไม่ใช่หรือ ท่านมาจากตระกูลมั่งคั่งและประสบความสำเร็จไม่ใช่หรือ ยิ่งไปกว่านั้น ครอบครัวที่สี่ไม่มีบุตรหลานสืบเชื้อสายได้อย่างไร เรามีพี่สามอยู่ไม่ใช่หรือ พ่อเห็นว่าเย่ปิงจ้องมองอย่างขุ่นเคือง บ่าวหญิงตกใจกลัวจนรีบถอยกลับ บุรุษผิวซีดหัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็นแทน และแค่นเสียงออกมาอย่างไม่เกรงใจ คุณหนูเจ็ด เจ้ารู้ไหมใครเป็นสื่อให้คุณนายเซียน และใครเป็นผู้รับรองให้นาง และรู้ไหมใครเป็นคนให้สินสอดทองมั่นแก่นาง ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเจ้านายสามพยายามปกป้องชื่อเสียงให้เจ้านายสี่มาแต่ก่อน เขาก็คงไม่ยืนการที่จะเป็นพ่อสื่อให้เขาแน่ พูดตามตรงเลยนะ คุณนายเซียนก็เป็นแค่คนติดตามนายสี่ไม่มีชื่อ ไม่มีสถานะ แต่เห็นว่านางนุ่มนวลและใจดี ทุกคนก็เลยปล่อย ถ้าทุกคนร้องเรียนมากเกินไป ข่าวก็จะกระจายออกสู่สาธารณชน ตระกูลเย่ก็จะกลายเป็นตัวตลกไป พ่อบ้านครอบครัวสอง ถ้าตระกูลเย่ยินกรานจะจัดพิธีแต่งงาน ข้าก็ไม่คัดค้านเลย อย่างไรก็ตาม โปรดอย่าใส่ร้ายคนอื่น แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริง ที่ตอนนั้นพี่สามและพี่หญิงเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เรา แต่ผู้อาวุโสสงเหอก็เป็นพยานให้เราได้ และเจ้าหุบเขาร้อยบุปผาก็ได้มอบดอกเจ็ดสีและทรายหยกหนึ่งตะกร้าเป็นสินสอดของข้า เราสองพี่น้องตระกูลหัว แต่งงานกับสองพี่น้องตระกูลเย่ต่อหน้านักรบผู้แข็งแกร่งเป็นจำนวนร้อยๆเราเฉลิมฉลองท่ามกลางสายตาของคนเหล่านี้ทั้งหมด แล้วเจ้าเอาไปพูดได้อย่างไร ว่าข้าเป็นผู้หญิงที่ลักลอบได้เสียกับนายสี่ คนในตระกูลเย่ไม่ว่าทั้งชรา ทั้งเยาว์วัยก็ยิ้มต้อนรับเราในตอนนั้นไม่ใช่หรือ ท่านแม่ของสามีเรายังบอกกับข้าว่า นางจะดูแลเราพี่น้องเหมือนกับสมบัติที่ล้ำค่า เหมือนกับเป็นเทพธิดาของนางเอง ข้าไม่เคยคิดเลยว่า นางจะเป็นต้นเหตุให้นายสามและพี่หญิงของข้าต้องจากไปเร็ว สมาชิกของตระกูลก็กลายเป็นปฏิปักษ์กับข้า ทั้งที่ข้าก็เป็นสะใภ้ของตระกูลมานับสิบปี ข้าเคยทำอะไรผิดต่อตระกูลเย่เมื่อไหร่ ทั้งการพูด ท่าทีการกระทำในหน้าที่ภรรยา ข้าทำให้ตระกูลตกต่ำเมื่อไหร่กัน ตั้งแต่ข้าแต่งงานเข้าตระกูลเย่ ข้าให้การสนับสนุนสามีข้า และคอยให้ความรู้การศึกษาแก่ลูกๆ ข้าเชื่อฟังสามีของข้าเสมอมา นอกจากไม่มีบุตรชาย ข้าทำอะไรผิดต่อตระกูลเย่หรือ เมื่อพี่สาวข้าขอให้ข้าดูแลซานเอ๋อ ข้าก็รับเข้ามาดูแลด้วยตัวของข้าเอง สมาชิกของตระกูลเย่ทุกคน ก็เห็นดีด้วยที่เปลี่ยนสถานะให้ซานเอ๋อมาเป็นผู้สืบสายตระกูลของครอบครัวที่สี่ แล้วทำไม ตระกูลถึงมาผิดคำพูดเอาในตอนนี้เสียเล่า ก่อนหน้านี้เจ้าพูดว่าบุตรของข้าไร้ประโยชน์ แต่ตอนนี้เขาทำสัญญากับคัมภีร์ได้สำเร็จแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีอนาคตอีกยาวไกล เจ้ายังมาพูดดูถูกซานเอ๋อของเรามากเกินไปได้ยังไง เพื่อรักษาชื่อเสียงมารยาทไว้ หญิงงามพยายามปรับอารมณ์ของนาง ในที่สุด นางก็มีอารมณ์มากขึ้น ในขณะที่นางพูดถึงความคับข้องใจและความเจ็บปวดของนาง ทั้งหมดที่นางอัดอั้นตันใจมาเป็นเวลาหลายปี คุณนายเซียน ไม่ใช่ว่าบ่าวผู้นี้จะดูแคลนคุณชายสาม บ่าวผู้นี้เพียงปฏิบัติตามคำสั่งของประมุขตระกูล ถ้าคุณนายเซียนมีเรื่องอยากร้องเรียน โปรดคุยกับประมุขตระกูลโดยตรงดีกว่า จะมาโกรธเคืองกับบ่าวผู้ต่ำต้อยอย่างพวกเราได้อย่างไร <laughs> คนผิวซีดหัวเราะอย่างเยือกเย็น แฝงไปด้วยความดูถูก ข้าทำความเข้าใจสถานการณ์ได้ไม่มากก็น้อยแล้ว เย่หยางพยายามควบคุมความโกรธของเขาไว้ และฟังเรื่องราวทั้งหมดก่อน ในที่สุด เขาก็เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างในตอนนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่า พวกเขากลั่นแกล้งครอบครัวที่สี่ไม่ใช่หรือ พวกเขาคิดว่า เขายังเป็นเจ้าเด็กที่น่าสงสารคนเก่า ที่รังแกกันได้ง่ายๆกระนั้นหรือ เย่หยางส่งเด็กหญิงให้เย่ปิงที่ยังโกรธจัดจนพูดไม่ออกและก้าวไปข้างหน้า บุรุษวัยกลางคนผิวซีดไม่ได้แม้แต่จะชำเลืองมอง เขาจิบชาอย่างสบายอารมณ์ ความยโสของเขา ดูเหมือนจะกล้าท้าทายให้เย่หยางทุบตีเขาด้วย ยิ่งไปกว่านั้น บรรดาผู้คุ้มกันของตระกูลเย่ที่ยืนอยู่ลายล้อมอยู่ บุรุษวัยกลางคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเยื้องไปทางขวา ก็ยังแสดงอาการหยิ่งยโสเช่นเดียวกับเจ้านายของเขา เจ้าเป็นเพียงพ่อบ้านไม่ใช่เหรอ ทำไมเสอะวางตัวสูงส่งยิ่งใหญ่กันนักเล่า จู่ๆเย่หยางตบบุรุษวัยกลางคนอย่างหนักเต็มใบหน้าของเขา ส่งผลให้เขาปลิวไปตามแรงตบทันที เลือดและซี่ฟันที่หักกระเด็นล่วงหล่นบนพื้น บุรุษกลางคนร่วงลงบนโต๊ะเสียงดังโครมใหญ่ ทำให้โต๊ะพังเป็นเสี่ยงๆ เขาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ก่อนที่เขาจะมีเวลาได้โต้ตอบ เย่หยางก็ยกเก้าอี้ขึ้นแล้วฟาดไปที่ตัวเขาอย่างไม่ปราณี ผู้คุ้มกันของตระกูลเย่เริ่มเข้าโจมตี แต่เย่หยางก็เคลื่อนไหวได้ไวกว่าพวกเขาเป็นพันเท่า เขาควงมือจนเหมือนกับว่าเขามีแขนงอกออกมาทั้งสิบข้าง และโจมตีใส่ผู้คุ้มกันโดยรอบอย่างไม่หยุดหย่อน ใบหน้าของผู้คุ้มกันทุกคนถูกเย่หยางตบอย่างหนัก อย่างน้อยก็คนละร้อยครั้ง หัวหน้าผู้คุ้มกันสองนายที่มีฝีมือดีที่สุด พวกเขาอัญเชิญสัตว์อสูรสายเสริมพลังไว้อย่างลับๆก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาที่นี่เพื่อความไม่ประมาท พวกเขาโจมตีเข้ามาในทันที ประกายตาเย่หยางเย็นเยียบดุจตามัจจุราช เขาใช้ฝ่ามือของเขารับหมัดทั้งสองคน แล้วบดขยี้พวกเขา ด้วยการจับที่ทรงพลังของเขา ทันใดนั้น หัวหน้าผู้คุมกันทั้งสองก็แหกปากร้องลั่นขณะที่กระดูกเนื้อ ผิว ถูกบดจนเละ แต่ก่อนที่หัวหน้าผู้คุมกันจะร้องจบ เย่หยางก็เตะเข้าที่กล่องดวงใจของทั้งคู่ ถ้ามีคนที่หูดีจริงๆอยู่ด้วยก็คงจะได้ยินเสียงเหมือนกับไข่แตก จากการโจมตีครั้งนี้ของเย่หยาง หัวหน้าผู้คุมกันทั้งสองคนร้องไม่ออกขณะที่หมดสติล้มลง ร่างสูงใหญ่ของพวกเขาล้มลงฟาดกับพื้นเสียงดังสนั่น พอเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเลวร้าย บุรุษวัยกลางคนรีบออกไปข้างนอกพยายามจะวิ่งหนี แต่เย่ปิงที่กำลังอุ้มน้องสาวอยู่ เตะตัดขาเขาที่ส้นเท้าของเขาทันที ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะ นางเห็นว่าพี่ชายนางเตรียมจะฆ่าคนผู้นี้ จึงพยายามช่วยชีวิตของบุรุษกลางคน ด้วยการห้ามไม่ให้เขาหนีออกไป นางคงเรียกผู้พิทักษ์มนุษย์พฤกษาร้อยปีออกมาย่ำเจ้าผู้นี้ไปแล้ว เจ้าต้องการสังหารข้าเหรอ ข้าแค่ถูกท่านประมุขตระกูลส่งมาโดยเฉพาะนะ บุรุษวัยกลางคนร้องออกมาอย่างเดือดดาล หน้าของเขาที่โดนเย่หยางตบตีกลายเป็นสีดำและฟันร่วงเกือบหมดปาก เอ๋ นี่เป็นพ่อบ้านของครอบครัวรองของเราไม่ใช่เหรอ ผู้ใดซ้อมเจ้าสิจังสะบักสะบอมกันเล่า น่าสงสารจริงๆ ใครนะช่างบ้าจริงๆ บังอาจซ้อมพ่อบ้านของครอบครัวที่สองกันนะ ใครกันเอ่ย ใครทุบตีสุนัขของครอบครัวเรา สุนัขของครอบครัวเราโดนทุบตีได้ไหม มีแต่เราที่เป็นเจ้านายถึงจะมีสิทธิ์ที่ทุบตีมันได้ <laughs> เย่หยางหัวเราะอย่างเยือกเย็นและเตะบุรุษวัยกลางคนอย่างหงุดหงิด แต่ละครั้งที่เย่หยางเตะออกไป ทำให้บุรุษกลางคนแหกปากร้องเหมือนกับสุกรถูกเชือด บุรุษวัยกลางคนเจ็บปวดหนักจนแทบตาย เขารู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อไปเขาคงได้ตายจริงๆแน่ พอเห็นว่าหญิงงามอยู่ข้างหน้า เขาจึงรีบคลานไปหานาง หวังจะขอให้นางไว้ชีวิต ใครจะรู้กันว่าก่อนที่เขาจะไปถึงตัวหญิงงาม เย่หยางกระโดดสูงแล้วย่ำลงมาที่หลังของเขา ตะโกนลั่นว่า ขี้ข้าบัดซบที่ไร้ยางอาย บังอาจทำร้ายนายหญิงของเจ้าเหรอ เจ้าบังอาจพยายามจะลอบสังหารแม่สีต่อหน้าต่อตาทุกคนเหรอ เจ้าสุนัขอกตัญญู ข้าจะให้เจ้าชดใช้บาปอย่างไรดี บ่าวทั้งหลาย ลากมันไปทุบตีให้ตาย จากนั้นก็หั่นศพให้เป็นอาหารสุนัข ลุงหนานและคนอื่นตกใจหนัก ได้แต่มองลึกลัก แต่พอเห็นคุณชายของพวกเขาน่าประทับใจ มีพลังดุจเทพ ทันใดนั้น พวกเขาก็รู้สึกเหมือนจะระเบิดด้วยความโกรธ ถึงกับรวบรวมความกล้าขึ้นมาได้ ครั้นพอได้ยินคำสั่งของเย่หยาง พวกเขาก็กรูเข้าไปลากผู้คุมที่สลบกันอยู่ออกไปข้างนอกทีละคนในขณะเดียวกัน เย่หยางหักขาโต๊ะและฟาดลงไปไม่กี่ครั้ง เพียงชั่วครู่ เขาก็ทำให้พวกผู้คุมกันแขนหักขาหักไปเป็นจำนวนหนึ่ง หญิงรับใช้ที่กล้าพูดออกมา ในตอนนี้กลัวจัดจนเป็นอัมพาตอยู่กับพื้น มีบางส่วนที่เป็นลมไปแล้วด้วยความกลัว ตาของพวกเขาเหลือกขาวสูญเสียสติสัมปชัญญะไปแล้ว เมื่อหญิงงามเห็นเย่หยางควงขาโต๊ะที่โชกเลือด เตรียมจะฆ่าสาวรับใช้ผู้นั้น นางกอดเขาไว้แน่นทันที พอเถอะซานเอ๋อ หยุดได้แล้ว คนพวกนี้เป็นบ่าวรับใช้ชั้นเลว ไม่มีประโยชน์ที่จะฆ่าพวกเขาทั้งหมด พวกเขาถูกส่งมาที่นี่ตามคำสั่งของคนอื่น แม่สีรู้ว่าเจ้าเป็นเด็กดี ต้องการจะระบายความโกรธให้ข้า และสั่งสอนบ่าวรับใช้พวกนี้ แต่เจ้าไม่ควรจะทำเกินเลยไป แค่ให้นางตบปากตัวเองก็พอ เจ้าไม่ต้องฆ่านางหรอก เมื่อนางได้ยินเช่นนี้ สาวรับใช้นั้นที่เกือบสลบไปแล้วจึงเริ่มตบปากตัวเองเต็มแรงโดยไม่รอให้เย่หยางสั่ง ช่างเป็นเรื่องน่าตลก หากนางปล่อยให้คุณชายสามที่ใครๆเรียกว่าเป็นคนไร้ประโยชน์แต่อำมหิตมากทุบตีนาง แล้วนางจะรอดชีวิตไปได้อย่างไร เย่หยางถูกหญิงงามกอดเอาไว้ ไม่สามารถทุบตีสาวใช้ได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่เตะบ่าวสองคนที่อยู่ใกล้ที่สุด นี่ยิ่งทำให้หญิงรับใช้ยิ่งกลัวหนักจนแทบขวัญกระเจิง นางเริ่มขอให้เขาไว้ชีวิตนาง หญิงงามยังกอดบุตรชายไว้แน่นและไม่ยอมปล่อย พยายามไม่ให้เขาใช้ขาโต๊ะเปื้อนเลือดตีหญิงรับใช้ ในใจของนางกลัวเล็กน้อย แต่นางรู้สึกปลื้มใจมากที่บุตรของนางระบายความโกรธให้นาง น้ำตาที่นางกลั้นไว้ไม่ให้ไหล กลับไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ และนางเริ่มสะอื้นจนไม่อาจจะระงับยับยั้งไว้ได้อีก พอเห็นเช่นนี้ เย่ปิงและทารกหญิงโผวิ่งเข้ามาในทันที แม่และธิดาทั้งสองต่างกอดกันร้องไห้ อย่าร้องไห้เลย ข้าจะพาทุกคนไปที่ปราสาทตระกูลเย่เดี๋ยวนี้ และเราจะถามอาสีว่าเกิดเรื่องอะไรกันแน่ แม่สี อย่าหวาดหวั่น อย่าร้องไห้เลย ข้าอยู่ที่นี่แล้วจะไม่มีใครรังแกท่านได้อีก เมื่อเย่หยางพูดเช่นนี้ คำพูดของเขาทำให้หญิงงามต้องร้องไห้หนักมากกว่าเดิม ในเวลาที่นางไม่มีใครพึ่งพิงได้ บุตรชายของนางกลับยืนหยัดปกป้องนางอย่างกล้าหาญ เขากลายเป็นเสาหลักที่ค้ำยันครอบครัวไว้ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ นางคงไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรได้